สวัสดีครับในครั้งก่อนนั้นนะครับผมได้มารีวิวเจ้าเวอร์เนียตัวนี้ไปนะครับก็เป็นเวอร์เนียที่ผมสั่งซื้อมาจากจีนนะครับผ่านเว็บออนไลน์ในบ้านเราเนี่ยแหละครับก็คุณภาพมันก็ตามราคามันนะครับแล้วก็ผมได้บอกไว้ในครั้งนั้นว่าผมจะตั้งใจจะเอามาทำเป็น linear scale ของเครื่องกลึงแล้วก็เครื่องกัดนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับเป็น linear นะครับเพียงแต่ว่าเอามาช่วยวัดระยะนะครับในบางตำแหน่งที่มันจะช่วยให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นแล้วก็ได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่าผมเวลาที่ผมคว้านรูในหรือว่าปอก ผิวงานเนี่ยครับเป็นบ่าเป็นระดับเนี่ยครับ ถ้าเกิดไม่มีสเกลอะไรบอกนะครับผมก็จะเสียเวลาวัดชิ้นงานซ้ำๆหลายๆรอบนะครับมันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็บางครั้งเนี่ย เราป้อนมีดไม่ดีนะครับมันก็จะ ชิ้นงานเราก็จะเป็นขยับเป็นบ่านะครับมันก็จะดูไม่สวยแล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ เวอร์เนียเนี่ยครับ ดิจิตอลเวอร์เนียนะครับเอามาเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า ผมใช้งานกับเครื่องกลึงแล้วก็เครื่องกัดเนี่ยครับยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆกัน โอเคครับอาจจะภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า พยายามตั้งแล้วมันตั้งไม่ได้นะครับก็ เครื่องกลึงตัวเล็กของผมนะครับมันจะตรงแท่น carriage หรือว่าป้อน แกนนี้นะครับแกนเลื่อนซ้ายขวานะครับจะเห็นว่ามัน ไม่มีสเกลนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องกลึงเล็กนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องกลึงขนาดใหญ่นะครับมันก็จะสะดวกหน่อยเนื่องจากว่ามันจะมีสเกลบอกตรงนี้ว่าเราเลื่อนไปเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราป้อนงานลึกๆนะครับมันต้องหมุนหลายรอบนะครับ การใช้สเกลตรงนี้ครับบางครั้งอาจจะทำให้เราสับสนเหมือนกันนะครับสมมติว่า เราต้องป้อน4รอบแต่ว่าเราดันไปหมุนไป5รอบนะครับความลึกมันก็จะผิดไปนะครับก็ชิ้นงานก็จะเสียได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะปอกชิ้นงานก็แล้วกันนะครับว่าจะปอก ลึกสัก ปอกเนี่ยครับเข้าไปเนี่ย20 มิลนะครับปอกลึกเข้าไปนะครับผมก็จะเลื่อนมีดนะครับมาแตะกับหน้าชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อเซตให้เป็นศูนย์นะครับอันนี้ก็จะได้ตำแหน่งเริ่มต้นแล้วของผมจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้ว มาดูวิธีการใช้งานเวอร์เนียนะครับ ผมก็จะเอาแม่เหล็กนะครับอันนี้เป็นแม่เหล็ก ที่ผมมีอยู่นะครับผมซื้อมาก็แปะไว้ตรง แค่เลื่อนหรือว่า carriage นะครับ1ก้อนนะครับแล้วก็จะแปะโอ้ย แปะไว้ ตรงรางเลื่อนของเครื่องกลึงนะครับ1เมตร เนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้ เวอร์เนียนะครับ ตัวนี้นะครับ มาแปะลงบนแม่เหล็กตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาอีกด้านที่เป็นแกนเลื่อนนะครับมาติดกับแม่เหล็ก ตัวที่อยู่ติดกับแค่เลื่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวเวอร์เนียนะครับมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งเรียกว่า ปุ่ม zero นะครับเอาไว้เซตเป็นศูนย์นะครับเราจะเซตไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ zero สมมติว่าผมอยากป้อนไปเลื่อนไปปอกไป20มิลใช่ไหมครับผมก็จะเซตให้เป็นศูนย์ปึ๊บ เสร็จแล้วผมก็จะ ป้อน เดินหน้าไปนะครับ20มิลโดยดูสเกลจากตรงนี้ เลื่อนเข้าไปนะครับ20มิล ผมจะเลื่อนให้เกินไปนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัว เวอร์เนียผมจะใช้งานร่วมกับตัวนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า Carriage Stopper นะครับเป็นตัวเอาไว้เป็นตัวกันชนสำหรับแท่น Carriage ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวนี้มาชนก่อน มันจะสั่นนิดนึงนะครับผม ทำงานมือเดียว เสร็จแล้วผมจะล็อกไว้ แล้วก็ โบนตัวนี้นะครับมันปรับได้นะครับเมื่อกี้ผมเลื่อนเกินมาใช่ไหมครับผมก็จะปรับโบนตัวนี้นะครับ ให้มันชนกับแท่น carriage นะครับให้มันถอยหลังมาครับเพื่อให้มันได้ระยะที่20เป๊ะๆนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะปรับถอยหลังมานะครับ ก็จะปรับแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหัวโบนหัวหกเหลี่ยมธรรมดาทั่วไปนะครับผมใช้ประแจหมุนได้เลย ครับมันก็จะระยะมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พอได้ระยะแล้วนะครับผมก็จะล็อกมันไว้ ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวมาเทสดูหน่อยนะครับว่าเวลามันกลับตำแหน่งเดิมนะมันจะได้20หรือเปล่านะครับ ปึ๊บอันนี้ผมถอยมา8มิลแล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนมาชน ตึ๊ก 19.9697 นะครับก็ นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยว ทำความสะอาดหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูอีกที จุด97นะครับ98 .20แล้ว20เป๊ะแล้วครับ ก็วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเวลาผมจะเริ่มทำงานนะครับผมก็จะเอา ตัวเวอร์เนียเนี่ยครับออกไปเก็บไว้นะครับเพราะว่า ผมมี stopper ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่วัดระยะ ความลึกให้ผมในทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับผมก็จะแค่ เช็คความโตอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่าความโตเนี่ยครับมันเช็คมันวัดได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ บน ผมสามารถปรับตามสเกลที่มีอยู่ของเครื่องกลึงได้อยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ การใช้งานนะครับมันจะมีประโยชน์มากนะครับในกรณีที่เป็นงานประเภทที่ ผมต้องคว้านรูในนะครับเนื่องจากว่ารูในเนี่ยครับมันวัดได้ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมทั่วไปก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานบนเครื่องกัดหรือว่าเครื่อง Milling กันบ้างนะครับ สำหรับเครื่อง Milling นะครับหรือว่าเครื่องกัดเนี่ยปัญหาของผมจะต่างจากเครื่องกลึงไปอยู่นิดหน่อยนะครับเครื่อง Milling เนี่ยผมจะมีปัญหาเวลาที่ผมต้องเจาะ บนชิ้นงานกลมนะครับลักษณะแบบนี้แล้วผมต้องการจะเจาะตำแหน่งตรงกลางนะครับซึ่ง มันจะต้อง มีหลายขั้นตอนนะครับเวลาเราจะหาตำแหน่งตรงกลางโดยที่ไม่มี linear หรือว่าไม่มีสเกลที่เป็นตัวเลขบอกชัดเจนนะครับอันดับแรกก็ต้องหาขอบของชิ้นงานก่อนนะครับจะด้วย ตัว Edge Finder หรือว่าตัวหาขอบของชิ้นงานลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะวิธีอื่นก็ได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหมุนสเกลเหมือนเครื่องกลึงนะครับของเครื่องกัดก็จะของเครื่อง Milling ก็จะมีเหมือนกันนะครับก็ ต้องมาคำนวณเอานะครับว่าสมมติว่าชิ้นงานผมโต50เนี่ย ที่ตรงกลางเนี่ยที่25มิลนะครับต้องหมุนมากี่รอบนะครับซึ่ง บางทีมันก็เสียเวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ อย่างสำหรับเครื่อง Milling นะครับในกรณีที่เป็นงานค่อนข้างจะละเอียดนะผมก็จะใช้ตัวหาขอบของชิ้นงานลักษณะนี้นะครับเป็นตัว เป็นใช้เอาไว้แตะขอบของชิ้นงานนะครับมันจะหาวิธีการใช้งานนี่ ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับปกติแล้วถ้าเกิด เวลามันไปแตะขอบของชิ้นงานนะครับถ้าเกิดมันแตะพอดีเนี่ยครับ มันจะมี แสงนะครับเรามองเห็นนะเส้นสะท้อนนะครับเส้นสะท้อนของแสงนะครับมันจะเป็นเส้นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆมันก็จะมี2ขนาดนะครับ6มิลนะครับตรงไปแล้วก็ตรงนี้เนี่ย10มิลนะครับก็ แล้วแต่ว่าสะดวกจะใช้ตำแหน่งไหนนะครับถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่อย่างนี้ครับก็ต้องใช้ตรง10มิลเนี่ยครับเป็นตัวแตะนะครับ แต่ถ้าเป็นงานที่ ไม่ได้ละเอียดมากนะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมต้องการเจาะตรงนี้เพื่อใส่อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จะใช้ดอกสว่านนะครับเป็นตัวแตะด้านข้างชิ้นงานเลยนะครับ ผมก็จะสมมติว่าดอกสว่านเนี่ยผม โต8มิลนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาแตะข้างของชิ้นงานเลยนะครับสมมติว่า ต้องเล็งให้ดีนะครับสมมติแตะไปละพอดีแล้วครับ แล้วก็ ขนาดชิ้นงานของผมเนี่ยโตที่ 44 มิลนะครับ ก็ตรงกลางของมันก็คือแบ่งครึ่งนะครับเท่ากับ 22 มิลนะครับ แล้วก็ รวมกับ ความโตของดอกสว่านหารด้วย2เนี่ย4นะครับเท่ากับรวมแล้วเนี่ยต้องเลื่อนมาอีก 26 มิลนะครับ เลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ 26 มิลก็จะได้ตำแหน่งตรงกลางพอดีนะครับ ถ้าเกิดมาใช้สเกลเนี่ยครับสเกลมันขีดละ จุด25นะครับจุด025เนี่ยครับมันก็จะเสียเวลา <laughs> พอสมควรเลยนะครับว่ากว่าเราจะหาตำแหน่งที่มันเป็นตรงกลางนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเราหมุนไปแล้วลืมก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูผมขออนุญาตถือกล้องแล้วก็ส่องดูแล้วกันนะครับ สำหรับตัว เครื่อง Milling นะครับมันมีชิ้นส่วนที่ผมทำขึ้นมาคล้ายๆกับเครื่องกลึงก็ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัว stopper เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับ เอาไว้เป็นตัว มันจะมี stopper ที่อยู่ตรงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราเลื่อนป้องกันไม่ให้มันเลื่อนเกินตำแหน่งนะครับ มันก็จะเวลาเราเลื่อนมาสุดมันก็จะมาชนตรงนี้ มันจะมาได้แค่นี้นะครับ ผมก็ถอดออกไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วยเหล็กฉากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ผมจะเอาแม่เหล็ก ตัวหนึ่งนะครับ แปะไว้ตรงนี้ เป็นตัว stopper ตัวเก่าที่ติดเครื่องมันมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็มาแปะไว้ตรงนี้ตัวเหล็กฉากที่ผมทำขึ้นมา ส่วนตัวเวอร์เนียนะครับ ก็คล้ายๆกัน ผมก็แปะลงไปปึ๊บ นะครับ แล้วก็ ก็ทำคล้ายๆกับเครื่องกลึงนั่นแหละครับ ก็ พอเราจะเริ่มใช้งานนะครับ ผมก็จะเซตศูนย์เหมือนกัน ปึ๊บมันก็จะเป็นศูนย์เสร็จแล้วผมก็จะ เลื่อนไปหาตำแหน่งตรงกลางนะครับ ที่เป็นตำแหน่งตรงกลางของชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะครับ ที่ ตำแหน่งมันจะเป็นลบกับบวกนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะครับ เราเอาแค่ระยะทางอย่างเดียว26.01 นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะได้ ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ อันนี้คิดว่าอยู่ตรงกลางของชิ้นงานแล้วนะครับ ส่วน ระยะจาก ขอบนี้นะครับถึงข้างในนะครับ ผมสามารถ layout ได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะว่ามันเป็นบ่าอยู่แล้วนะครับ เราเอาอะไรก็ได้นะครับ วัดจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขีดเส้นไว้ได้นะครับ ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าในกรณีที่มันเป็นชิ้นงานที่เป็นขอบกลมๆอย่างเงี้ยครับ มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะว่ามันกิ้งได้ตลอดนะครับ บางทีเรามาวางแล้วเนี่ยแทนที่มันจะเป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะครับ มันอาจจะมาอยู่ด้านข้างแทนนะครับ ก็เลยต้องหาศูนย์กลางด้วยวิธีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ กับ เครื่อง Milling หรือว่าเครื่องกัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆกับ การใช้ดิจิตอลเวอร์เนียนะครับ มาเป็นตัวช่วย วัดระยะนะครับในการใช้เครื่องกลึงนะครับ แล้วก็เครื่องกัดของผมนะครับ ก็ผมจะใช้สำหรับเฉพาะแกนที่ จำเป็นนะครับ ซึ่งผมไม่มีสเกลบอกนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่มันเป็นเครื่องกลึงหรือว่าเครื่องกัดขนาดใหญ่นะครับ มันก็จะมีสเกลบอกไว้เรียบร้อย มันก็จะอาจจะทำงานได้สะดวกกว่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมา DIY อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดมันไม่มีสเกลบอกนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันมี วิธีการดัดแปลงอีกเยอะนะครับ ลองดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ฝรั่งเขาทำกันมา เยอะพอสมควรครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนคิดค้นอะไรนะครับ ผมก็ไปดูจาก YouTube ของพวกฝรั่งนะครับ ที่เขาทำงาน DIY พวกนี้อยู่นะครับ ก็ลองแล้วก็ ลองเอามาดัดแปลงเอามาประยุกต์ให้เหมาะกับตัวเราที่เราจะทำได้สะดวกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังทำงาน DIY พวกนี้อยู่ แล้วก็คนที่สนใจนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ